สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมครับ เดี๋ยวนี้เราเริ่มต้นจากไม้กระถางนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นไม้แรนะครับผม ปีที่ผ่านมานะครับนะฮะเป็นปีศาจแดงนะครับผมนะครับ อยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับคือมือพ่อค้านะครับ น้องอยู่ในกระถางแปดนะครับ หลอดล่าสุดนะครับ ป้ายประมาณนี้นะครับผมนะครับ หลอดล่าสุดนะครับผม นี่หลอดล่าสุดเลยนะครับ ด่างแบบโหดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีหลุดป้ายนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ป้ายนะ แต่แต่ป้ายน้อยนะครับผมอหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะครับ หลอดใหม่นะฮะ หลอดใหม่นี่แบบเกินครึ่งเลยนะ ดูนะครับ ครับกระถางนี้นะครับผม ปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ ปีศาจแดงนะครับ กระถางแปดนะครับ วันนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทแม่พันธุ์แล้วนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรับน้องไปเลี้ยงด้วยครับ ต่อมาเป็นดาราประกายแสงกระถางแปดนะครับผมดาราประกายแสงกระถางแปดนะครับ วันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดาราประกายแสงนะครับผมนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับโคตรสวยเลยนะครับผมนะฮะดาราประกายแสงนะครับผมนะฮะหน้าเทพเลยนะกระถางนี้หลอดใหม่มานี่แบบนะเดี๋ยวค่อยดูว่าอัดปุ๊บเนี่ยหลอดใหม่ก็จะเด่นมากเลยนะครับผมนะฮะน้องเพิ่งจะกลางเองเมื่อคืนนี้นะครับผมนะเมื่อตอนตีห้านะครับผมนะครับตอนนี้ก็ฝนตกแต่เช้าครับโคตรดีใจเลยครับ ดินเฉอะแฉะหน่อยนะครับ ก็แป๊บเดียวเองนะฮะเย็นแป๊บเดียวไม่รู้ว่าจะซ้ำหรือเปล่านะครับในวันนี้ครับประกายแสงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอยู่ในกระถาง กระถางแปดนะครับผมนะฮะต่อมากระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมประกายแสงเหมือนกันนะครับผมนะครับ ดาราประกายแสงกระถางนี้นะครับ เอาไปที่ เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้พิเศษให้นะครับ เอาไปนะเขาก็เป็นน้องอะนะครับผมปลูกที่หลังนะครับ แต่ครั้นี้ดูนะครับว่าจัดให้แบบสวยๆนะฮะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนี่แบบสิวๆนะฮะสำหรับคนเล่นไม้แรร์ไอเทมนะครับผมนะครับ คือ ราคาชื่นใจครับผมนะครับนี่แบ่งให้นะครับผมนะครับประกายแสงกระถางนี้นะครับ คิดว่าจะเก่งกว่าต้นนี้ไหมครับผมนะครับ แต่กระเป๋าเงินนะเงินในกระเป๋าเราโอ้โหยังหนักอึกอยู่เลยถ้าได้ไปนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ต้องเอาแบบนะ อันนี้คือว่าบรรลุแล้วครับผมนะครับ กระถางนี้นะ รอรอวันขึ้นแบบเป็นแม่พันธุ์ที่สวยสดงดงามนะครับ ผมของสวนของคุณลูกค้านะครับผมพันเก้าร้อยบาทนะครับผม อันนี้สามพันห้าไอ้สามร้อยห้าสิบครับผมนะครับ ต่อมาเป็นคมเขี้ยวอสูรของ คมเขี้ยวอสูรโลกันนะครับเป็นของเอ่อ เอ่อ ของ ของเจ้าของไม้ชื่อรัฐศาสตร์นะครับผมนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะครับปล่อยอยู่ที่เอ่อ ผมใหญ่เลยเนาะ เอาร้อยแปดสิบบาทนะครับผมต่อมาเป็นอาจารย์คงนะครับผมอาจารย์คงผมจับมันตากแดดไว้ อาจารย์คงมีสองต้นนะครับผมนะทำฟอร์มกอให้อาจารย์คงนะครับผมนะครับไม้ไม้หัวนะครับผมงานหัวงานหัวนะครับอาจารย์คงนะไม้ใบกลมเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ สองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางหกหก ต่อมาครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมเป็นบอนใบหอกมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับผมสี่หนอนะครับสี่หนอ เอ่อได้ทำการบรรจุนะครับผมบรรจุเป็นในกระถางแปดนะครับลองขายดูนะครับผมนะฮะใบหอกตอนนี้หอกมาแรงผมลองขายดูนะครับเป็นหอกแถวบ้านผมนะครับผมนะครับ นะฮะเป็นหอกแถวบ้านผมนะครับผม มีทั้งหมดสี่ต้นเป็นหน่อผมให้ แบบทำให้สวยๆแล้วก็หน่อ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 นะแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนนึงเขาก็จะออกมาแบบ บุบบับนะครับผมนะครับ เป็นฟอร์มกอขึ้นกระถาง พูดถึงไม้ไม้ ตัวเนี้ยเป็นอมตะนะครับผมนะครับแล้วเป็นฮกหลงบ้านท่านอาจจะใบโพนะ แต่ฮกหลงบ้านผมมีทั้งใบหอกนะครับผมนะครับ ดูนะครับฮกหลง นะฮะฮกหลงใบหอก อันนี้อายุมันอายุน้องอะเยอะหมดแล้วนะนะครับผมหักเปาะหักเปาะหักเปาะหัวหัวหัวขนาดนี้โป้ เกือบเกือบเหรียญสิบอะนะครับผมทำให้นะครับผมเอาฟอร์มกอให้แล้วเดี๋ยวเคี่ยวเพียบ เดี๋ยวเวลาเขาแตกหน่อฝนมาแล้วอ่ะฮกหลงนี่ชอบฝนมากเลยครับโดนไม่ได้นะครับโดนโดนแตกใบแตกใบเลย ที่ผมเคยเลี้ยงมาตอนที่แบบสามปีที่แล้วนะฮกหลงจะเป็นอะไรที่ทุกอาทิตย์แตกใบนะครับผมแล้วถ้าเกิด เป็นไม้ที่กัดสียากอย่างเงี้ยเงี้ยเข้าใจไหมเวลาเราเวลาเราผ่าฮกหลงเราไม่ค่อยอยากจะผ่านะ รอหน่อกันอย่างเดียวเพราะหน่อนี่แบบว้าวมาเลยฮกหลงเวลาผ่าเขาจะไล่เขียวก่อนนะครับ นะ ไล่เขียวก่อนมันก็เลยว่ามันไม่แบบมันอะไรมันมันไม่ค่อยจะ น่าปลื้มเท่าไหร่นะครับผมแต่เวลามันอายุมันได้โอ้โหเทพครับผมอ่ะว่าราคาเลยครับสี่หน่อนะครับผมอยู่ในกระถางเดียวกันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ค่าจะส่งนะครับอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับสำหรับท่านทีโอนะครับอันนี้เป็นบอนใบหอกหอกนะครับผม ใบหอกนะครับผมนะ อันนี้หงละเมอนะครับผมหงละเมอนะครับจำชื่อไว้นะครับหงละเมอครับผมเพิ่งตั้งเมื่อกี้ครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้เป็นไผ่ครับผมนะครับเป็นไผ่นะฮะแต่จริงๆเอาแม่เดียวกันเลยครับผมอันนี้น้องอายุเยอะกว่านะครับกระถางนี้ให้หนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ จริงๆเป็นหน่อนะครับผมมาคู่กันแล้วก็จับแยกนะครับ ผมมาสองร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยจับแยกปุ๊บเปลืองดินอีกเปลืองกระถางอีกนะครับแต่ก็ยินดีบริการนะครับผมกระถางนี้ไปร้อยห้าสิบกระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมไม้พันนี้นะครับผม เอ้ย มีป้ายเนาะ แสดงว่ายัง ยังสุดไม่มากกว่านี้นะเดี๋ยวจะให้มีหูนะ ครับ กระดูกเริ่มแตกแล้วลูกค้านะครับผมร้อยห้าสิบบาท นะฮะ กระถางหกด้วยนะครับผมนะครับ ก็ได้บริการนะครับผม ไม่ได้พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหรอกครับ อ้าวต่อมาแล้วครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะฮะ นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมใครที่ชื่นชอบบอนใบหอกแล้วก้านแข็งแรงอย่างนี้นะลูกค้าก้านแข็งนะ ใบหอกนะต้องการแข็งนะครับผมมันถึงจะเป็นสกุลชาตินะครับผมนะครับและเป็นไม้ด่างแบบนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับผมเจ็ดแปดร้อยไม่ไม่ไม่ไปหรอกนะ นะเพราะว่าลูกค้าผม ไม่ ไม่ค่อยได้ซื้อไม้แพงเท่าไหร่นะครับผมเอาไปสี่ร้อยห้าสิบกระถางนี้นะครับผม ไม้กระถางแปด สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับใบหอกนะครับผม เป็นหอก สนิมทองปนม่วงแล้วก็ด่างชมพูด่างแดงด่างเขียวโอ้ด่างเยอะเหมือนกันนะครับ ดูนะครับถ้าเกิดว่าพอใจรับน้องไปนะครับอย่าไปฝืนนะครับผมนะครับไม่ต้องฝืนนะฮะเลี้ยงบอนสีต้องเลี้ยงอย่างมีความสุขแต่ถ้าเลี้ยงเชิงพาณิชย์อย่างผมก็จะปวดหัวนิดนึงนะครับผมนะครับ อ่ะบางทีไม้มีขึ้นมีลงนะมีการแข่งขันกันเอ้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ กริดกริดอสูรเหรอ ผมก็ลืมชื่อไล่ไปมานะไม้พัน เออกริดอสูรแล้วกันนะครับผมถ้ากลับถ้าผิดพลาดไงขอทานอภัยนะไม้กระถางแปดนะครับผมนะครับปล่อยแปดร้อยไม่ไปนะครับผมวันนี้ปล่อยห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเจ้าครับผมนะครับ ไม่ได้แล้วกำไรนะอ่ะแบ่งกันนะครับผมไม้พันใหญ่ๆนะครับผมกริดอสูรนะครับผมนะครับการดำปิดเลยนะครับผมนะครับ คือเขาเขาทรงคอมแพคอะนะครับทุกคนครับเขาทรงคอมแพคนะฮะเขาจะเป็นไม้ไม่ไม่ใช่ไม้ทรงสูงนะไอ้ไอ้ต้นนี้ถ้าถ้าผมดูนะครับอายุเขาเยอะแล้วนะครับผมนะครับ เท่าไหร่เมื่อกี้ห้าร้อยห้าสิบเอ้าไม่ได้อะไรเอ้าไม้เมล็ดนะครับผมได้มาสองต้นนะครับผมผมเห็นว่าหน้ามัน หน้ามันเวลามันมันอยู่ในตู้อะไรไม่ได้เปิดไฟมันด้านสว่างอยู่กับเขา สว่างกับเขาอยู่อยู่อยู่สองต้นนี้นะครับผมนะครับ นะ พอปันนีออนเลยนะครับผมนะครับ ครับผมได้มาในนามไม้เมล็ดนะไม่รู้ไม่รู้อุ้ย ไอ้ห่าเนี่ยเอาเรื่องนะหลอดใหม่มัน โอ้โห หลอดใหม่มันออกแดงๆ ชมพูนะครับผมนะครับ นะ พูดไปนู่นนะลูกค้าเอาไปดูแล้วกันนะสามร้อยห้าสิบนะกระถางแปดนะครับผมกระถางละสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ นะฮะหน้าไม้แบบนี้นะครับนะ กระถางละสามร้อยห้าสิบนะครับผมต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมหอกที่มีสะโพกนะครับผมนะครับ แม่หน้าตายังก็เศรษฐีเมืองชนเอ้ยอะไรนะ มณีมณีสายชนเลยนะครับผมนะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมก็ได้มาในนามไม้เมล็ดนะลูกค้าเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเนี่ยครับผม เมื่อวานผมขายหน่อเขานะหน่อของต้นนี้นะ ผมก็เลยเอาแม่มาให้ดู มันออกหน่ออีกแล้วนะครับผม ออกหน่อไม้เมล็ดออกหน่อดีนะ นะครับ ใครบอกไม้เมล็ดโอ้โหโตช้าโตไวนะ บอกให้นะครับผมผมก็เลี้ยงไม้เมล็ดมาจน หลายปีแล้ว นี่นะครับ ไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับอันนี้ใบเบี้ยใบเบี้ยแล้วผมก็ไม่แยกหน่อ ออกมาสองหน่อหน่อละร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ไปเนาะ เอาไปร้อยสี่สิบแล้วกันเนาะ ครับผมลงให้อีกหน่อละสิบบาทนะครับผม นะ ร้อยสี่สิบบาทนะจำไว้นะลูกค้านะครับเดี๋ยวจะไปงงว่าเอ้ยเมื่อวานไลฟ์ร้อยห้าสิบบาทต้องให้ร้อยห้าสิบบาทให้ร้อยร้อยสี่สิบนะครับผมร้อยสี่สิบบาทอัษฎาวุฒิลงให้นะครับด่างขนนกนะครับผมหอกดูอะครับผมดูดูแม่เขาด่างแบบนี้นะ ผมว่าด่างแบบนี้ มันไปได้ไกลกว่านี้อีกครับผมนะครับเนี่ยเวลาเขาใบใหม่มานะ ก็เปิดด่าง มาเนี่ยครับผมต่อมาก็เป็นเอ่อ เป็นตัวแผงนะ กิจรามันนะครับผมนะครับกิจรามันนะครับผม กิจรามันตัวแผงนะครับผมเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกิจรามันตัวแผงนะครับผม นะครับกิจรามันนะครับผม แผง สามร้อยห้าสิบนะครับผม บอกไปกันจีวัดจังไหนละเอ้า หอกสนิม ทองสนิมนะครับผมกระดูกแบบนี้นะลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นหอกคล้ายกระเบนนะนะครับ เอางง หมุน หมุนจนงงเนี่ยเขาขายของเขาก็ชอบหมุนกันอย่างเงี้ยผมก็เลยหมุนตามเขา อ่ะลูกค้านะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหอกสนิมทองนะครับจริงๆเขามีชื่ออยู่นะเขาชื่อร้อยเฉยแต่ผมไม่ได้ไม่เรียกแล้วครับผมมาอยู่สวนผมผมแล้วก็บอกว่าไม้เมล็ดนี่แหละครับผมนะครับอันนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผม เอาไปร้อยห้าสิบบาท อ่ะเอามาแบ่งสองต้นนะ ชอบหน้าไหนบอกเลยนะครับผมนะครับแคปมานะครับผมนะครับ ผมเรียกว่าเป็นหอกสนิมแล้วกันถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เขาไม่ได้ใช้ไลน์นะเรื่องไงก็โทรมาบอกว่าหอกสนิมนะอัษฎาวุฒิเหลือสักต้นไหมก็เอาไปครับผมถ้าเหลือต้นไหนนะครับ นะร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ กำลังโตกำลังพุ่งมาเป็นหน่อนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไอรักนะครับผมไอรักเป็นไม้ด่างที่แบบโคตรเท่โคตรสวยโคตรหวานนะฮะคลาสสิกนะครับผมไอรักนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไอรักนะครับผม ต่อมานะครับผมกิเลนนะครับผมกิเลนเป็นไม้ใบยาวใบหอกแล้วนะครับผมนะครับ สามร้อย สามร้อยห้าสิบไม่ไปเนาะลูกค้ากิเลน เอาไปสองร้อยห้าสิบดีไหม นะครับสองร้อยห้าสิบแล้วกันเนาะ นะครับคุยกันแบบรู้เรื่องเลยนะครับผมครับไม่ได้อะไรหรอกครับ นะฮะ แต่ก็ ได้หมุนตังค์นะครับผมนะครับเอาไม้ใหม่เข้ามามั่งนะครับผมนะครับคือถ้าไม่ได้กำไรก็ ก็อย่าให้ขาดทุนมากเลยนะครับผมนะครับเอาไป สองร้อยห้าสิบครับกิเลนไม้แรร์ไอเทมนะครับผมใบหอก เอากระถางนี้นะครับผมนะครับดูดูเนื้อด่างนะลูกค้าเอากล้องไปจ่อเลยนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่คอมเมนต์มานะครับว่า ไม่ได้เกี่ยวที่กล้องอัษฎาวุฒิอัษฎาวุฒิทำดีสุดแล้วคืออยากให้เห็นไง นะฮะว่าเนื้อด่างบางไลฟ์เขาก็บอกว่า มันเหมือนแบบไปโกหกกันนะผมก็เลยพูดนะผมก็เลยอยากให้สบายใจว่าเจตนาผมคืออยากให้เห็นเนื้อใบนะครับผมอยากให้เห็นว่าเขากัดสียังไงเขาป้ายยังไงนะครับผมนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับเอาไปร้อยห้าสิบนะ ลูกค้า <coughs> มันเป็นด่างเหมือนขนนกนะครับผมเป็นบอนใบหอก ปลายจะแหลมก็ไม่แหลมเนาะลูกค้า สะโพกก็ สวยอะครับผมกระถางนี้ หลอดใหม่โอ้อยู่นี่หลอดใหม่ตกทรายด่างเลยครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทครับผมน้องน้องอยู่ในกระถางหกแล้วนะครับผมดินก็หนักนะไม่หนักหรอกใบไม้เยอะของผมผมผมใช้ใบฉำฉานะครับผมนะฮะใบฉำฉาก็ใช้มือบดเนี่ยผมไม่ได้มีเครื่องบด แล้วก็หมักนะครับผมหมักประมาณสักเกือบสิบวันนะครับแล้วก็ปลูก เอาเทพสายลุงครับผมอ่าหลอดล่าสุดนะครับเกือบฮับอีกนิดเดียวฮับเลยห้าสิบบาทนะครับผมเทพสายลุง กระถางห้าจุดห้าอ่ะเป็นเอ่อ ไม้เมล็ดครับผมนะครับ เป็นแยกหน่อนะอันไหนหลอดใหม่วะ อันนี้หลอดใหม่ลูกค้าอันนี้หลอดเปิดนะครับผมเป็นหน่อจริงๆเขามีหลายใบอ่ะนะแต่ครั้นี้เอาเอาแค่นี้แล้วกัน คนเลี้ยงไม้รักไม้ก็ไปไล่ฟอร์มกันนะครับผม นะฮะกระถางนี้นะครับ ใบหอกกระถางนี้นะครับผมหอกด่างนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเนื้อใบนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงลูกค้า อ่ะ รู้เรื่องครับผม เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม่เอาไม่เอาแพงครับครับไม่เอาแพงครับโอ้ขายไม่ได้เหมือนกันอ้าวกระบี่ในร้อย <coughs> จริงๆอะผม ผมรับมาในนาม ไม้เมล็ดนี่แหละ แต่ครั้นี้ดูไปดูมาเอ้า มันก็เหมือนกระบี่อย่างไร ก็เลยต้องเอาขายเป็นกระบี่ดีกว่าสบายใจดีกระบี่ในร้อยนะ ซื้อมาร้อยสามสิบต้นเนี้ย เขาบอกเป็นไม้เมล็ดผมก็กำลังกำลังเห่อใบหอกด้วย อ่ะเอาไป เอาไปเจ็ดสิบบาทนะ กระบี่ต้นนี้นะครับผมเจ็ดสิบบาทกระถางห้าจุดห้าครับผม ด่างดึงๆเลยครับผมด่างดีด้วย นะฮะ มีขอบแดงครับผมกระดูก เท่าไหร่เมื่อกี้หกสิบ อุ้ยลืมอีกให้ ไอ้หยังวะอ้าวคุณลูกค้า ดูนะครับ มันเป็นหอกแบบป้อมๆอ่ะลูกค้าหอกกระถางเนี่ยครับผม <coughs> ด่างโคตรสวยนะครับผมนะครับอายุก็เยอะแล้วเด้อกระถางเนี่ยอยู่ผมมานานละขายไม่ออกที ก็ขายน่าน่าจะขายแพงนะหกร้อยเจ็ดร้อยมันก็เลยเนาะหน้ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะแต่ผมว่า ผมเห็นแบบ มันมาอยู่แล้วนะครับผมกำลังมาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมความด่างนะครับ กัดสีป้ายผสมกันนะครับผมกระถางนี้นะ โอ้เดี๋ยวมันลุ้นหลอดใหม่กันนะว่า ออก ออกว้าวมาเลยนะเห็นเห็นนะครับผม หกร้อยไม่ไปหรอกกระถางเนี้ย เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมไม้ด่างแบบนี้นะครับผม เป็นบอนใบหอกป้อมป้อมนะครับผมนะครับ เหมือนนกออกขนนก แต่ขนนกมันขนใหญ่เนาะครับผมอ่ะตามนั้นนะครับผมสามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ฝักเดียวกันได้มาคู่กันนะครับผมนะครับ เนี่ยฮะกระถางนี้ก็ออกดุหน่อยนะฮะบางคนชอบหวานนะลูกค้าบางคนเล่นไม้ไม่ค่อยเหมือนกันบางคนดุเกินไปกลัวครับผมนะครับแต่ผมชอบชอบดุครับผมแต่ก็ชอบหวานเหมือนกัน โหหลอดใหม่เนี่ยครับผมมันมีลายแบบ สวยอะหลอดนี้ก็น่าสนครับสามร้อยห้าสิบนะนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะก็ ซื้อมาแปดร้อยแล้วนะ เอามาแยกขาย แต่ก็ได้แค่นี้แหละเอ้า อันนี้เขาเรียกใบหอก ใบหอกแบบ พัดอะนะครับผมใบพัดนะครับผมใบโพครับผมนะครับด่างแบบนี้นะลูกค้านะครับ ใบพัดใบโพใบด่างเรานะครับผมเอาไปที่ ขอสัก ร้อยสามสิบบาทนะครับผมร้อยสามสิบบาทนะครับผม ร้อยสามสิบบาทนะครับผม ด่างดีนะด่างม่วงด้วยเป็นตัวม่วงเลยนะครับผมนะ ไม่ใช่สีคุณปื้มนะเป็นไม้เมล็ดลูกค้า ผมไม่ใช่ไม่เคยขายสีคุณปื้มนะ เคยครับผมแต่มันนานมาแล้ว อ่ะลูกค้ากันอันนี้ใบไทยนะใบไทยลายกระหนกนะครับผมไม่ทราบชื่อนะครับผม นะฮะ ขอ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะใบไทยลายกระหนกนะครับผมดู อันไหนวะอันนี้หลอดใหม่ลูกค้า น้องยังเก่งได้มากกว่านี้นะอันนี้มีอีกต้นนึงอันนี้สีจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ กระถางละร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับใบไทยใบกระหนกนะครับผม ไม้หัวใหญ่แล้วนะครับผม ต่อมาเป็นเอ่อ เป็นเรืองพระนารายณ์นะครับผมนะครับเรืองพระนารายณ์กระถางนี้นะครับ เป็นต้นแม่นะครับผมนะครับ เป็นต้นแม่นะเป็นต้นแม่เอามาให้ดูนะครับ แต่ถ้าเอาก็เอาไปสามร้อยนะครับผมนะฮะอันนี้เอาหน่อเขาหน่อเขาหน่อหน่อลูกค้าหน่อ มีให้สองหน่อนะครับผมแบ่งมาให้สองหน่อนะครับเรืองพระนารายณ์โหหน่อนี้โคตรสวยอะลูกค้า เม็ดมันลึกแล้วเนาะ เรืองพระนารายณ์มันกัดสียากนะลูกค้า นะฮะมันกัดสียากนะเดี๋ยวเวลามันกัดแล้วมันโอ้โหดูแล้วลูกค้า มันกัดแล้วเรื่องนี้กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทหน่อนี้นะครับผมเรืองพระนารายณ์กัดสีแล้วเด้อหน่อนี้เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับเก้าสิบบาท คือทำไมไม่ขายเท่ากันเนาะ ก็อยากขายได้เท่ากันนะแต่กลัวลูกค้างงเอาเอาตัวเก้าสิบนะอัษฎาวุธ อันนี้เอาตัวร้อยนึงนะครับ รู้เรื่องครับจะได้ไม่งง สิบบาทผมก็กันงงเฉยๆฮะจริงๆอยากได้ตัวละสองตัวละร้อยอ่ะ ไม้ไม้ไม้กระถางนี้นะครับผมเป็นบอนใบ ใบยาวใบหอกนะครับผมหอกแบบมีสะโพกนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบไม่ไปอ่ะลูกค้า งงเหมือนกัน นะฮะ เขาขายกันได้แพงกว่านี้นะผมก็เอามามั่ง เอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับเผื่อฟุกเผื่อฟุกนะครับไม้หน้านี้บางที คุณลูกค้าอาจจะยังไม่มีก็เอาอ่ะได้ได้กันนะครับผมนะครับ นะ มันเป็นหน่อด้วยลูกค้าแล้วก็หัว นะผมก็ไม่ได้นะหน้าไม้มันเปิดแล้วผมเอาสองร้อยห้าสิบพอครับผมนะฮะ ขายอะไรต่อ อย่างวะ ไม่แต่แต่หน่อนี้ผมต้องเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับ ไอ้หน่อนั้นนะมัน มันต้นใหญ่แต่มันนะ ไอ้หน่อนี้มันสวยจริงๆนะครับผม เอาไปสี่ร้อยก็ได้อะสี่ร้อยนะ คุยกันรู้เรื่องครับ ครับเดี๋ยวมาตรงนี้อีกนิดนึงสิบเก้านาทีแล้วนะฮะ ครับ โอ้โห หวานหวานลูกค้า หวานหวานลูกค้านะครับสามร้อยห้าสิบนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับ เอาที่แบบ สบายใจนะครับผม มันเอ่อหลอดใหม่มันเผือกนะครับผมนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมมาสี่ร้อยห้าสิบให้ตายห่านะครับผมนะฮะแต่หน้าไม้ดันแดดมันแรงอ่ะแล้ว เนื้อด่างมันโคตรดีอ่ะตัวเนี้ยนะครับผมนะฮะผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมพอคืนทุนได้บ้าง เอาไปแบบ เลี้ยงต่อครับ หอกใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะครับหอกกระถางนี้นะฮะเอาไปร้อยห้าสิบนะครับผมร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางหกนะครับผม นี่ครับผมอีตัวนี้เก่งครับผมมีดมีดผมเองนะครับผม มันไม่เชิงมีดผมใช้ขวานผ่าครับผมนะครับ และด่างดีซะด้วยนะครับผมนะครับ เอาแบบจัดโปรให้เลยนะ ใบหอกนะครับผมผ่าเองนะครับผมนะครับใช้ขวานผ่านะครับผมนะครับดูหลอดใหม่ลูกค้านะครับเอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางนี้นะครับเคยขายร้อยห้าสิบแล้วมัน มันเล็กกว่านี้นะครับผมคราวนี้ก็เลย เอาเอาแค่นี้แล้วกันนะครับผมค่าฝีมือครับผมนะฮะขวานเป็นสนิมหน่อยเลยด่างครับ เก้าสิบบาทนะครับผมใบหอกตัวนี้โคตรเก่งนะครับผมนะครับ จัดตรงไว้อย่างดีเลย โอ้ประกายแสงนะครับผม เห็นแต่แสงแสงนะครับ อ้าว ใบหอกครับผมใบหอกกระถางนี้ ดูนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบไม่ไปนะเอาไปสามร้อยแล้วกันนะครับสามร้อยบาทเด้อกระถางหก ไม้ขึ้นกระถางแปดได้แล้วครับผมนะฮะหน้าไม้ดูดูเนื้อใบนะครับน้องก็ยังละอ่อนอยู่นะครับกำลังแบบ เปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะครับผมกำลังด่างดีครับ อันนี้พุทธไทยสวรรค์นะครับเป็นไม้ เป็นไม้ที่เขาจดชื่อแล้วนะครับผมพุทธไทยสวรรค์นะฮะ กระถางนี้นะผมก็ยังยืนยันนะได้มาสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะมันเป็นหน่อ ก็เอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับ ครับศูนย์เก้าสี่นะครับผมเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผมนะครับบริการปลายทางก็หกสิบบาทนะครับเหมาเหมาครับผมแต่ถ้าเกิดท่านใดโอนก็ ห้าสิบบาทเด้อครับผมอ่ะไม้กระถางนี้นะครับเป็นบอนใบพัดนะครับผมพัดด่างนะครับผม ขายสามร้อยห้าสิบไม่ไปหรอกนะผมว่านะ ผมเอาร้อยห้าสิบครับผมเอาร้อยห้าสิบบาทนะใบพัดด่างนะครับผมนะครับ ใบพัดด่างนะครับผมนะครับด่างแบบนี้นะขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนี่ยใบมันโดนแดดอัดไปหน่อยแต่เนี่ยเอาสามใบนี้ไปนะครับผมแต่ผมก็ให้ติดไปเนี่ยลูกค้าไม่ได้เอาออกหรอก เอาไม้เหลืองครับผมไม้เหลือง ร้อยห้าสิบบาทเมื่อวานอาจจะค่ำไปวันนี้ไม่ค่อยค่ำ ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ป้ายเหลืองเหลืองทหารด้วย ครับ นี่ กิจรามันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กิจรามันนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับกิจรามันครับแม่ใครจะเป็นเจ้าของเนาะ กำลังเก่งเลยนะครับผมกิจรามันนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นตัวแผงนะครับผมเนี่ย กิจรามันนะครับผมตัวแผง สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมนะ อ้าว เท้าทองอินครับผมนะครับใส่กระถางห้ามานานแล้วนะครับผมนะ เท้าทองอินนะครับผม ใบเนี้ยเดี๋ยวทิ้งนะลูกค้าแต่สี่ใบเนี้ยแข็งแรง ตัวนั้นเลย กันปัญหาเลยเดี๋ยวโดนด่า ครับ ข้ามจังหวัด เดี๋ยวไปทิ้งทำให้ลูกค้าไม่สบายใจ นะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเท้าทองอินนะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเท้าทองอินนะครับ อ่ะ หอกดำพิชิตมานะครับผมนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ โห ขอโทษนะครับผมขอแป๊บ ลูกค้า กล้องมันมัว ครับกระถางนี้สามร้อยห้าสิบนะครับผมใบหอกนะครับผมเชื่อมือผมนะครับผมนะครับ ดูนะ ใบหอกกระถางนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม่ผิดหวังครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมสองร้อยห้าสิบไม่ไปใช่ไหมครับเอาไปอันนี้เป็นหน่อด้วยนะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมร้อยห้าสิบบาทเป็นแยกหน่อนะครับ กระถางนี้ก็ใบกลมนะครับผมใบกลมใบกลมร้อยห้าสิบไม่ไปใช่ไหมครับเอาไปร้อยเดียวครับผมนะครับเอาไปหนึ่งร้อยนะครับผมนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ นะ เอาแบบตามนี้แหละลูกค้านะครับผมร้อยเดียวนะครับผมกระถางหก ไม้ใบกลมด่างสวยๆนะครับผม ด่างไอ้ ปลาหมอเทศนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นแยกหน่อนะครับผมใบหอกนะฮะ ร้อยห้าสิบไม่ไปนะ เอาไปร้อยเดียวครับผมนะครับใบหอก หนึ่งร้อยบาทนะครับผมดูนะฮะ สวยๆโอ้ยมัน มันป้ายนะนี่ เอาร้อยเดียวร้อยเดียว กระบี่กระบองครับผมนะครับกระบี่กระบองนะครับผมนะครับ เอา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 ตามนี้นะครับกระบี่กระบองนะครับผมเอาไป สามร้อยห้าสิบนะครับผมต้นนี้ อ่ะ กระถางนี้นะครับผมหกร้อยไม่ไป นะหกร้อยไม่ไป เอาไป คลิปนี้เอาไป สี่ร้อยห้าสิบครับผมกระถางแปดสี่ร้อยห้าสิบสะใจไปเลย ขายไหม ศูนย์เก้าสี่ครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผมนะครับ ฝากเลยครับฝากฮกหลงด้วยนะครับผมฮกหลงกระถางนี้นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ต้นนะครับผมนะครับฮกหลงนะครับฮกหลงใบหอก ครับวันนี้ขอสวัสดีครับ